ครับสวัสดีครับวันนี้ครับพบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง อยู่ใกล้โรบินสันนะครับแล้วก็อยู่ติดถนนใหญ่ถนนบุรีรัมย์นางรองแล้ววันนี้นะ จะตรงกับวันพฤหัสที่ 29 พฤษภาคม พศ 2566 นั่นเองซึ่งทางทีมงานมีปล่อยเนาะพี่เน็ก2คันพี่ชิด2คันพี่ต่าย2คันนะครับก็ถือว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ฤกษ์ดีมากๆเดี๋ยวเราไปดูนะครับเจ้า2คันที่พี่ต่ายจะปล่อยเนี่ยอยู่ข้างหลังไม่แน่ว่าเห็นไหม นี่ให้ดูกันแบบช้าๆนะ ก็2คันนี้นะครับหน้าตาเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยเหมือนไหมนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวกระจังหน้าโครเมียมนะครับเคียว2ชั้นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอกยังเป็น LED เหมือนกันอีกต่างหาก แต่หลายๆท่านก็เป็นรถรุ่นเดียวกันนี่แต่คนละสีอะถูกเป็นบางส่วนนั่นแหละนะครับอ่ะขอแนะนำเจ้าคันแรกก่อนละกันนะครับเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 เกรด Z เกียร์อัตโนมัติมาพร้อมกับเจ้าตัวสีเทาแรมโบที่ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่ากันเลยทีเดียวคันนี้นะครับจะเป็นรถของคุณพี่ประดิษฐ์เวียงสิมมานะครับเป็นลูกค้าจากเกาหลีแต่เอาจริงเนี่ย น้องปริยาพรนะซื้อให้คุณพ่อไว้ใช้ที่บ้านนะครับจากบ้านใหม่นั่นเอง เวลาไปไหนมาไหนเนี่ยจะได้เดินทางสะดวกขอย้ำว่าใช้คำว่าซื้อให้เลยนะแล้วน้องไปทำงานเกาหลีนะทุกคนโอ้โหถามอายุเนี่ย20 นิดๆเองโอ้โหเราแบบทึ่งมากเพราะว่าของเราตอนอายุเท่านี้ยังหาสาระอะไรไม่ได้เลยแต่คนนี้ขยันเอาการเอางานมากๆเอา 942,000 บาทนะสำหรับเจ้าคันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันอีกหนึ่งคันนะครับก็จะเป็นของน้องติ๊กจากอำเภอลำทะเมนชัยคันนี้มันชื่อรุ่นว่าเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 เกรด Z สีดำนะครับราคา 97,000 บาทใครที่ใช้รถสีดำเนี่ยจะเป็นคนที่มีบุคลิกเนี่ย เงียบขรึมสุขุมรอบคอบมีภาวะความเป็นผู้นำสูงเอาอันนี้เดี๋ยวไปต่ายให้ดูชอบสีไหนมากกว่ากันนะครับระหว่างเจ้าสีดำแล้วก็เจ้าตัวสีเทาแรมโบอ่ะเดี๋ยวเราไปไล่เริ่มดูกันทีละรุ่นเลยดีกว่านะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับตัวเกรด Z อย่างที่พี่ต่ายแจ้งไปนะครับเขามาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์กระจังหน้า2ชั้นโครเมียมไฟตัดหมอกแบบ LED นะแล้วก็ รุ่นนี้นะครับทั้ง2คันเลยทั้ง2รุ่นเลยก็ว่าได้เขามาพร้อมกับเจ้าตัวล้อแม็กซ์ขนาด18 นิ้วลายเดียวกันเหมือนกันทุกอย่างเป๊ะนะครับเป็นแม็กซ์ทรงสปอร์ต18 นิ้วสีบรอนซ์เงินทั้งคู่เลยแล้วก็น็อตล้อ6ตัวตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเจ้าตัวยาง Bridgestone 265 60 18เอาเดี๋ยวไปดู อันนี้ก็จะเป็นการสะเทือนเขานะครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็นอิสระปีกนก2ชั้นพร้อมเจ้าคอยสปริงเสริมด้วยเจ้าโช้คอัพแกนนั่นเองมีลูกค้าเซลมานะครับพี่ต่ายนี่เก่งมากเลยนะรีวิวรถยี่ห้อเดียวมาตั้งหลายปี <laughs> ก็อยู่ยี่ห้อเดียวนี่แหละนะครับสัญลักษณ์ของ Highlander หรูหรามากๆเลยนะ ทั้งสองคันนะครับทั้งสองคันเนี้ย เขาใช้ใบปัดน้ำฝนแบบเดียวกันนะเป็นใบปัดน้ำฝน built-in เวลาที่เราจะใช้เนี่ยเราต้องดับเครื่องก่อนแล้วก็ง้างเจ้าตัวใบง้างตัวสวิตช์เนี่ยเข้าหาพวงมาลัยแล้วมันจะดีดขึ้นไปข้างบนนั่นเอง หรูหรานะครับด้วยเจ้าตัวกระจกมองข้างนะครับที่มีไฟเลี้ยวแบบ LED คันนี้กันศาสตร์ติดตั้งเรียบร้อยนะครับฟิล์มติดตั้งเรียบร้อยแล้วก็เสาอากาศเป็นเสาอากาศทรงมาตรฐานนะครับก็ให้สัญญาณที่ชัดเจนแต่ว่าก็ไม่ได้ใหญ่เทอะทะสัญญาณการขโมยนะครับเจ้าตัวเกรด Z มีมาให้แล้วก็ทีนี้ตัวบันไดข้างเราไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะมีมาให้เช่นเดียวกันแล้วก็ ตัวล้อด้านหลังก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับไม่ใช่เหมือนเดิมสิมันเหมือนกันนะก็จะเป็นแม็กขนาด18นิ้วยางอะไหล่ของมันก็มีมาให้เรียบร้อยนะครับนี่ เป็นแบบนี้เลย ตัวนี้จะเป็นตัวล้อกระทะขนาด18นิ้วนะครับทุกคน แล้วก็เดี๋ยวตัวกันชนท้ายนะเดี๋ยวเราไปดูคันนู้นบ้างดีกว่าเดี๋ยวจะเสียใจแต่จริงๆหลายๆท่านก็แอบชอบเจ้าตัวสีดำนะแอบชอบตัวสีดำ เวลาจอดเทียบกันเนี่ยแต่จริงๆของพี่ต่ายผมตัดสินใจไม่ถูกเลยว่าจะเอาดำหรือว่าเทาแลมโบดีระบบความปลอดภัยนะครับของเจ้า2คันนี้เรียกได้ว่า มันไม่แตกต่างกันเลยทีเดียวนะถึงว่าจะแตกต่างกันที่ราคาแล้วก็เกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดา ระบบออกตัวในทางลื่นนะครับออกตัวในทางลาดชันลงทางลาดชันนะครับก็มีมาให้และที่สำคัญพี่ต่ายชอบสุดๆคือมันมีระบบช่วยควบคุมการทรงตัวนะครับมันทำให้เราควบคุมทิศทางของรถได้ง่ายมากเวลาที่เกิดเหตุฉุกเฉินนั่นเองเป็นระบบหนึ่งที่ช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุนะครับอันนี้จะเป็นตัวสีเทาแลมโบถังน้ำมันนะครับตัวนี้จะมีความจุอยู่ที่76 ลิตรแล้วก็เติมน้ำมันดีเซลเท่านั้นไล่ฝ้ากระจกด้านหลัง ก็มีมาให้นะครับไม่ใช่คำว่าก็สิมันมีมาให้เลยไฟเบรกดวงที่3นะครับอันนี้เป็นแบบ LED ด้วยนะแถมพื้นที่ใช้สอยด้านหลังของมันเนี่ยกระบะยังมีความใหญ่และก็กว้างมากๆมันทำให้เราใช้งานเนี่ยในชีวิตประจำวันเดินทางนะครับไปต่างจังหวัดไปหาคุณพ่อคุณแม่ไปเยี่ยมเนี่ยก็เอาข้าวสารเอาอะไรเงี้ยของท่านเนี่ยไปขายซะไม่ใช่ <laughs> เอาของไปฝากท่านด้วยมันสามารถบรรทุกมันสามารถบรรทุกได้นะครับไฟเลี้ยวเป็นไฟเลี้ยวที่รมดำแล้วก็มีไฟท้ายแบบ LED ด้วยกันชนท้ายเนี่ย ลูกค้าไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับลูกค้าจะได้ตัวกันชนท้ายแบบ built-in ไปเลยมือเปิดมาพร้อมกับมือเปิดที่มีความหรูหรานะครับเป็นโครเมียมเปิดปิดได้ง่ายนะครับน้ำหนักเบาแล้วก็มีเจ้าตัวกล้องมองหลังอีกด้วยเวลาที่เราถอยหลังเนี่ยมีความปลอดภัยกันสุดๆไปเลยทีเดียวมันทำให้เราเห็นวัตถุที่อยู่ด้านหลังนั่นเอง ชอบอันไหนมากกว่าเดี๋ยวพี่ต่ายจะ เปิดภายในให้ดูเดี๋ยวเปิดทั้ง2คันเลยนะ ช่วงนี้ขายดีขายดีนะคือจะเป็นช่วงปลายเดือนนะครับ 29-30 เนี่ยลูกค้าจะรับรถ ค่อนข้างจะเยอะแล้ว2คันนี้ที่เห็นเนี่ย เมื่อวานพี่ต่ายก็เช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยนะแต่ว่าด้วยความที่มันหน้ามรสุมเนาะฝุ่นมันเยอะมันก็มาเกาะอีกแล้ว <laughs> ตอนเช้าก็เดี๋ยวเราต้องใช้ไม้ปัดขนไก่นะครับปัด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 แล้วก็อันนั้นอีกรอบหนึ่ง วันเสาร์เดี๋ยวเราจะไปวันอาทิตย์สิเดี๋ยวเราจะไปตัดหญ้ากัน เรามี คือพูดตรงๆนะตั้งแต่ซื้อเครื่องตัดหญ้ามาจนมันจะพังเนี่ยเพิ่งตัดเป็นแล้วทีนี้ตอนเปลี่ยนใบมีดใช่ไหมเมื่อวานนั่งคุยกับพี่เน็กกับพี่ไก่เขาไอตอนเปลี่ยนใบมีดคนอื่นเขาเหมือนไอตัวมอเตอร์เขาจะหมุนได้ไอไม่ใช่ตัวเครื่องอ่ะมันจะสามารถบิดได้แต่ของเราไม่บิดไงเราคว่ำเลย <laughs> หงายเอาใบมีดขึ้น <laughs> ไอเราก็ว่าเฮ้ยทำไมมันถ้าออกแบบมาอย่างนี้ทำไมน้ำมันมันเหมือนท่วมอ่ะเวลาเราสตาร์ทใหม่อ่ะต้องเปิดต้อง เปิดโช้คตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย โอ้เพิ่งรู้ว่ามันบิดได้ เอานี่มาดูกันนะครับอย่าโม้เยอะ <laughs> ตัวแผงด้านข้างประตูนะครับของเจ้าตัวเกรด Z เนี่ยแม้ว่าจะเป็นตัวเกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดานะทุกคนมันจะเหมือนกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นตัวบุนุ่มนะครับด้วยหนังแล้วก็เดินด้วยด้ายสีเทาดาบด้านข้างจะเป็นสีเงินนั่นเองเนี่ยมันจะเป็นสีอย่างเงี้ยสีเทาสีเทาสีเทานั่นแหละหรือสีเงินนั่นแหละและนี่จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับมือเปิดสวิตช์ของมันจะเป็นสีดำ piano black ภายในนะครับของมันเนี่ยก็จะมีความหรูหรามากๆเลยด้วยเจ้าตัวบริเวณคอนโซลที่มันมีการบุนุ่มมาให้ทุกคนหน้าจอ 7 นิ้วนะครับแล้วก็ตัวแอร์ของมันเนี่ยออกแบบให้มีการใช้งานง่ายนะแล้วก็มีความหรูหราซึ่งเกียร์แน่นอนแหละ กระปุกเกียร์นะครับฐานของมันจะเป็นสีดำ piano black นะครับหุ้มด้วยหนังเนาะแล้วก็ตัวกระปุกเกียร์ก็จะเป็นหนังฝั่งของเราจับนะครับส่วนด้านบนเนี่ยมันจะเป็นเจ้าตัวอะคริลิกนะมาพร้อมกับเจ้าตัวแผนผังที่แสดงการ ที่แสดงตำแหน่งเกียร์สิก็จะเป็นแบบนี้เลย ส่วนเบาะนะครับก็จะเป็นเจ้าตัวเบาะคูแม็กนะทั้งฝั่งของผู้ขับขี่แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารซึ่งเอาจริงนะพี่ต่ายชอบเบาะมันมากๆเลยนะ มันน่านั่งเอาจริงๆเวลาที่เราเห็นเนี่ยเวลาพี่ต่ายเห็นแวบแรกที่เจ้าตัวนี้มันออกมานะเฮ้ยรถอีซูซุมันออกแบบได้สวยขนาดนี้เหรอวะอะไรอย่างเงี้ยคือมันเปลี่ยนจากลุคเดิมไปเลยนะครับจะเป็นตัวนี้เบาะคู่แม็ก แล้วก็ฝั่งของ ผู้โดยสารที่อยู่ด้านหลังนะครับรับรองเลยว่าท่านเดินทางไกลไม่ต้องกลัวเหนื่อยนะนั่งได้สบายนะครับเขาจะมีเข็มขัดนิรภัยให้ทั้ง3ที่นั่งหมอนรองศีรษะเนี่ยมีให้ทั้ง3ที่นั่งเลยนะครับอันนี้ถ้าไม่ได้ใช้พี่ต่ายก็แนะนำให้เก็บแบบนี้นะมันจะได้ไม่บังด้านหลังตัวที่เก็บแก้วนะครับก็มีมาให้เช่นเดียวกัน เนี่ย เราสามารถพักแขนได้แล้วก็เอาเก็บแก้วได้แอร์ด้านหลังมีมาให้นะครับทุกคนก็จะเป็นแบบนี้เลย อ่ะเดี๋ยวเราไปดู คันนู้นบ้างดีกว่า <laughs> เพราะเดี๋ยวหลายๆท่านเฮ้ยทำไมไม่ดูคันนู้นอยากดูออโต้อยากดูออโต้เนี่ยเอาออโต้เราก็มีให้ดูเมื่อกี้เราดูฝั่งของผู้โดยสารใช่ไหมตอนนี้เราไปดูฝั่งของผู้ขับขี่ของเจ้าตัวเกียร์ออโต้กันนะครับสำหรับเจ้าตัวเทาแรมโบไปดูกันเลยดีกว่า นี่ฝั่งของผู้ขับขี่นะครับทุกคนบุนุ่มมาให้พิเศษสุดๆด้วย เวลาที่ผู้ขับขี่เขาจะปรับกระจกนะไม่ใช่ปรับกระจกเอากระจกขึ้นลงนะครับฝั่งผู้ขับขี่เนี่ยมันเป็นออโต้นั่นเองนะครับเวลาที่เราจะยื่นบัตรให้ท่านเจ้าหน้าที่รปภใช่ไหมเราก็ คลิกเดียวคลิกเดียวแค่นั้นเองแล้วก็เอาเวลาที่เหลือไปจับพวงมาลัยนะครับมีความปลอดภัยนั่นเองตัวนี้นะครับเป็นตัวเปิดฝาถังน้ำมันนะก็76ลิตรอย่างที่พี่ต่ายบอกฝากระโปรงตรงนี้ปรับระดับไฟหน้าก็ตรงนี้นั่นเองแล้วก็กุญแจนะครับของทั้งสองคันนี้ที่เขาให้มาเป็นกุญแจรีโมทพร้อม Immobilizer ลดโอกาสในการถูกโจรกรรมก็พูดง่ายคือมันจะไม่ให้สตาร์ทด้วยกุญแจปลอมนั่นแหละเวลาที่เห็นช่างเขาบอกนะเดี๋ยวไปถามความเข้าใจมาอีกที ว่าสตาร์ทด้วยกุญแจปลอมอ่ะมันไม่ได้มันไม่ติด เดี๋ยวไปถามอีกทีนึง แล้วก็ตัวนี้นะครับ เบาะ Coolmax พี่ต่ายบอกแล้วลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะตัวนี้มันก็จะเป็น ตัวปรับระดับสูงต่ำของฝั่งผู้ขับขี่ซึ่งสามารถปรับได้นะส่วนฝั่งของผู้โดยสารเนี่ยคุณก็สไลด์เลื่อนเข้าเลื่อนออกเอานะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยทรงสปอร์ตแบบ multifunction นะครับหุ้มด้วยหนังนั่นเองโอ้โหมันหรูหรามากๆเลยนะครับป่านรถเก๋งเลยทีเดียวและที่สำคัญมันมี Cruise Control ให้นะตัวนี้เป็น Cruise Control แบบปกติที่เราใช้กันนี่แหละนะครับแล้วก็ไม่สามารถจำกัดความเร็วได้นะลูกค้าถามไอ้ตัวจำกัดความเร็วมันจะเป็นเกรด M นะครับทุกคนแล้วก็ฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะเป็นฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยปรับได้4ทิศทางแจ้งยังนะครับแล้วตัวเกียร์เนี่ย เกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดาฐานเกียร์จะเหมือนกันนะครับเป็นดำ piano black หุ้มด้วยหนังแต่ว่าด้านบนเนี่ยก็จะรูปทรงต่างกันไปเนาะเกียร์ออโต้ มีเจ้าตัวที่พักแขนด้านข้างให้นะครับฝั่งผู้ขับขี่ผู้โดยสารก็ไม่ต้องแย่งกันส่วนเครื่องยนต์นะครับส่วนเครื่องยนต์เนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์ 1,900 ซีซีทั้งคู่ไม่มีเครื่อง 3,000 ให้เลือกข้อดีของการใช้เครื่อง 3,000 ซีซีไอ้เครื่อง 1,900 ซีซีคือ1แหละประหยัดแล้วก็เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องรุ่นใหม่มันมีเทคโนโลยีตัวใหม่มานะมันจึงทำให้พวกแรงม้าแรงบิดเนี่ยมันไม่ได้แพ้เครื่อง 2,500 แต่อย่างใดแถมยังดีกว่าประหยัดน้ำมันประหยัดภาษีอ่ะโอเคก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับลูกค้าที่น่ารักทุกท่านเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ แหมนู่น รถมาเติมอีก3คันโล่งเหมือนเดิม